Right, talking about yesterday. มิตรภาพนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ So in the evening of yesterday, we had been through another district of Phetchaburi in Thailand. เราได้เดินทางไปที่ต่างอำเภอต่างอำเภอก็คืออำเภออื่นนะคะอำเภอท่ายางค่ะ So the trip was so great นะคะ trip ก็คือการเดินทางของเรามีความสุขและปลอดภัยดีนะคะ So great so great ก็คือปลอดภัยแล้วก็การเดินทางเป็นไปด้วยดีนะคะ So that where we stayed and had some Thai food, also Thai snack that called บ้านหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี Yeah บ้านหนองบ่อ ตำบลดอนยาง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ It's close by ท่ายาง and Amphoe Muang Phetchaburi ใกล้กับท่ายางและอำเภอเมืองเพชรบุรีนะคะ So the way across the street over there who sell some Thai food and Thai snack at หนองบ่อ อำเภอเมืองเพชรบุรี We had been yesterday ที่เราไปเมื่อวานนี้นะคะ Is a good relationship ก็เป็นมิตรภาพที่ดีค่ะ So talking about Thai snack, some kind of crispy, yeah, crispy. So that kind of snack is crispy flour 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 ที่แปลว่าแป้งนะคะ crispy ที่แปลว่ากรอบ อร่อยมากค่ะ It tastes good. ก็มีเนยนะคะ มีนมข้นหวานอะไรแบบนี้ แล้วก็ใส่อะไรที่เป็นปรุงรสชาติแบบหอมหวานมันนะคะ สไตล์ขนม crispy crispy flour, right? And about food ก็ many things ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็ทานหอยทอดนะคะ กรอบอร่อย ซึ่งปกติแล้วที่จังหวัดเพชรบุรีอาหารทะเลก็จะเป็นของบ้านแหลมค่ะ แต่ว่าก็ได้กระจายสินค้าอาหารทะเลนะคะ วัตถุดิบไปยังแหล่งต่างๆ หรือหรืออาจจะซื้อวัตถุดิบจากในอำเภอเมืองนะคะ หรืออำเภอบ้านแหลมเพื่อไปประกอบปรุงอาหารขายค่ะ The street food at หนองบ่อ เมือง เมือง means อ่า downtown ก็คือ town นะคะ แปลว่าเมืองของเพชรบุรี province จังหวัดเพชรบุรีค่ะนะคะ ถ้าเป็นเมืองของต่างจังหวัดที่เป็นอำเภอเมืองก็เราอาจจะเรียกว่า city นะคะหรือ downtown หรือจะใช้คำว่า borough B O R O U G H yeah or city of Phetchaburi at หนองบ่อ อร่อยค่ะ Thank you very much มีอาหารเครื่องดื่มหลายสิ่งหลายอย่างขายนะคะที่นั่นนะคะ Borough, yeah, we had been to Borough last night in the evening, right? The local people local people ก็คือผู้คนที่ชุมชนนี้นะคะ ผู้คนที่ชุมชนท่าแร้งออกไปขายของที่นั่นนะคะ So great, yeah, from the local from the people at this local go there for making a business along the road, along the street road, yeah, street street ก็คือเป็น street food ร้านอาหารริมทางเช่นกันนะคะ เป็น community, yeah, also be as a community เป็นชุมชน See you next next time แล้วโอกาสหน้าเจอกันนะคะ So thank you very much for all of our family and all of our community ขอบคุณทุกๆ คนทุกๆ ครอบครัวที่ชุมชนของเรา รวมถึงสมาชิกในครอบครัวเราด้วยค่ะ Thank you so much ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ